วัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ยามค่ำคืนค่ะ อะไรรู้เปล่า กับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ค่ะ ตัว four in one หกสิบเบอร์คันนี้ หกสิบ วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์กับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ สวยจังเลย แล้วก็ไฟสว่างมาก หก หกสิบ วัตต์เนี่ย เดี๋ยว เค พันสอง กำลังจะมา เค พันหก กำลังจะมาติดตั้ง
ติดตั้งไงดูดิดู
โอ้ย
ไม่ต้องมี crash bar ติดตั้งได้นะ
ใช่ค่ะ ของเราไม่มี crash bar ก็สามารถติดตั้งได้เลย
ใกล้ไปขยายเอา
นี่นะคะ เป็นตำแหน่งอย่างนี้เลย นี่
เอ
นี่นะคะ เอาละเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งด้านหลังนะคะ พอไฟส่องสว่างทั้งลำทั้งคันแล้วเนี่ย มันสว่างขนาดไหนกัน นี่ อ่า นี่ไฟสีขาวค่ะ ไฟสีเหลืองค่ะ สามารถพาร์คไฟขอทางได้ นี่ เป็นไงล่ะ ขับขี่ ขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนอย่างสาย touring เนี่ย นาฮงนาแห้วอะไรเงี้ยไปเถอะ ไฟหนูกินขาด แล้วก็ไม่แยงตาเพราะว่าของเรามี cut off นี่ค่ะ เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์แบบนี้ ขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ ใช้ไฟให้มีประโยชน์ เห็นใจเพื่อนร่วมทางด้วยกัน ขอให้คิดถึงไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ สวัสดีค่ะ